โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับทุกคนครับทุกคนได้ดูคลิปไอ้เปียกไหมครับที่มันมาขอดิวเนี่ยเป็นแฟนนะครับทุกคนแล้วผมดูแล้วผมหงุดหงิดมากเลยนะครับทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับว่าไอ้เปียกเนี่ยมันไม่ควรได้เป็นแฟนกับดิวนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนเอางี้ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีไอ้หลังเนี่ยมาคอยบอกด้วยนะเพราะว่าหลังเห็นทุกสถานการณ์แล้วผมเนี่ยจะบอกดิวเอางี้เดี๋ยว ออกมานี่ออกมานี่พี่มีอะไรจะบอกหลังมานี่
A few moments later.
อย่างว่านี่มีแฟนแล้วนี่ออกมานี่
เกี่ยวอะไร
ออกมานี่
<laughs>
มีแฟนแล้วนี่นั่งนี่นั่งตรงนี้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 หลังมานี่หลังมานี่
นั่งสูงกว่าพี่เหรอ
เออไม่เป็นไรมึงฟังกู
อ๋อโอเค
เอางี้ ดิว นอนกี่โมง
เดี๋ยวนี้นอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว
4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วพี่เปียกนอนไหมไม่รู้
ไม่รู้แต่พี่เปียวบอกมันดีปุ๊บพี่เปียวบอกจะนอนแล้ว
ลังโอ้ย
<laughs> ตาแดงเขียวเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าไม่เอาตัวมาดิ
อะไรไม่กลับอ่ะไม่กลับอ่ะไม่กลับมาอู้กลับเลย
ไม่ได้ถามว่านอนกี่ทุ่มอ่ะ
มาเลย
เอางี้ลืมตามองกล้อง เย้
พอคุณดูพอละ พอละให้คุณมาส่องหน้าผมทำไมล่ะจ๊ะ
เอางี้ทุกคนหลังอะอยู่กับเปียกที่สุดฟังนะดิวฟังพี่นะว่าเมื่อวานนี้เปียกถ่ายคลิปตามจริงผมก็ไม่รู้ด้วยนะผมไม่รู้เลยว่าเปียกเนี่ยมันมาขอดิวเป็นแฟนแต่ดิวไม่รู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมดิวหลับเอางี้ดิวนอน 4-5 ทุ่มอะรู้ไหมว่าไอ้เปียกอะมันไม่นอน ดิวรู้ไหมเอางี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะให้ดิวเอางี้ 4-5 ทุ่ม ไอ้เปียกทำอะไรตี 1 ตี 2ทำอะไรบอกไป
เล่น GTA V
มันพูดอะไรเนี่ยพูดอะไรหลัง
ก็เล่น GTA V นะ
แล้วเล่นกับใคร
เล
บอกตรง่ๆนี่ของขี้คนอะไร
นกับคนใน Discord อะ เล่นกับคนใน
ใกล้ๆ
Discord
ไม่
เล่นกับคนใน Discord
พูดดีๆอย่า
เล่นกับคนใน Discord
อ๋อแล้วนี่เขามีสาวไหม
วี
พูดตรงๆ
คนใน Discord
พูดตรงๆอย่าแอคอย่าเก็บความลับอย่าเก็บความ
ไม่เดี๋ยว
มี
ลับ มีไหมพูดให้รู้เรื่อง
เอาบี
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไม่รู้
ชื่ออะไรดัง
ก็มันคุยกันผมรู้ไหมล่ะมันคุยกันสองคนน่ะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
คอเสื้อยืดอีกอะ
<laughs> ชื่ออะไร
ที่ปอ
แล้วไหนเมื่อกี้บอกไม่รู้คือจะช่วยเขาว่างั้น
รู้เมื่อกี้นี้ไม่รู้แต่รู้แล้วตอนนี้
ชื่ออะไร
ปอ
แล้วดุดไหม
ไม่
ใน Discord นี่หมายถึง
อ่ะฟังนะ
Discord
Discord คือเอาไว้คุยกันตอนเล่นเกมอ่ะถ้าดิวไม่เชื่อเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปดูแต่ว่าดิวต้องทำแบบ
อีกแล้ว
ดิวต้องแชทก่อนนะว่าดิวหลับเข้าใจปะ
ได้
คือตามจริงอ่ะผมเห็นเปียกอ่ะทำคลิปใช่ไหมทุกคนแล้วผมฉุนเลยว่าเพราะว่าเวลาผมว่าไม่ค่อยได้เจอกับเปียกใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาผมลงไปหาเปียกทีนึงเนี่ยไอ้เปียกก็จะเล่นแต่เกมแล้วก็จะมีคุยกับสาวคุยจริงๆด้วยนะไม่ได้คุยในเกมด้วยนะคุยข้างนอกด้วยนะคุยเป็นโปรแกรมอ่ะเป็นโปรแกรมเขาเรียกเป็นโปรแกรมคุยกันนะทุกคนก็คือ
หนูไม่รู้ว่าหนูนอนอ่ะ
Discord อ่ะมันคุยใน Discord ถ้าคุยในเกมอ่ะยังพอไหวนะ
ต่างกันยังไงอ่ะ
ก็คือในเกมก็คือในเกมแต่ Discord ก็คือเหมือนพี่โทรหาดิว
คือแยกเหรอ
อย่างนั้นนะ
ก็คือออกมาคุยแยกอีกแอปหนึ่งเงี้ยเหรอ
เออจำไว้
เอออันนี้
อันนี้เรื่องจริงด้วยถ้าทุกคนไม่เชื่อนะผมพูดจริงๆเอาจริงผมไม่อยากขายมันนะแต่ว่ามันมากล้าขอดิวเป็นแฟนอย่างเงี้ยผมไม่ยอมแล้ววันนี้เนี่ยเอางี้ดิวทุกคนเห็นบ้านหลังนู้นใช่ไหมครับมันจะมีหลังบ้านเดี๋ยวดิวอ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดหลังบ้านไว้แล้วพี่จะตั้งกล้องตัวนี้ไว้เข้าใจไหมตั้งกล้องตัวนี้ไว้แล้วดิวจะพี่จะให้ดิวถือกล้องอีกกล้องหนึ่งแต่ดิวเข้าหลังบ้านเข้าใจไหมแล้วรอไอ้เปียกถ้าไอ้เปียกมาปุ๊บพี่โทรหาแต่ว่าคือหลังบ้านอ่ะเปิดอยู่
แล้วกินได้
โอเค
ดิวก็เข้าหลังบ้านเข้าใจปะ อ่ะแล้วดิวคอยดูนะดิวเชื่อไหม
50/50
โอเค
ก็อาจจะเลิกคุยเราก็ได้ไง
ไม่เลิกเลิกไหม
ไม่เลิกหรอก
ไอ้ยี่นี่มันมวนบ่นช้ามากเลย
เน็ตปิงอะ
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารอประมาณสักตี 2นะครับแล้วก็จะไปหาวิธีตั้งกล้องก่อนนะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ในห้องเปียนะครับเปียเนี่ยมันจะใช้คอมนี้เล่นดูทุกคนดูมาดูดูมาดูดิวมาดูดิวมานี่ดิวมานี่ดิวมานี่ ดิวมานี่ดูนะดิวนี่เห็นไหมครับดูครับ โอ๊ตโซเยอร์นี่คือชื่อเปียกแสดงว่ามันคุยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับโอ๊ตอย่าอวดเก่งอันนี้ใครไม่รู้เดี๋ยวเปิดกล้องคุยกันด้วยดู
แล้วทำไมต้อง
ไหน ไม่รู้ครับ
อันนี้คือ
ไม่รู้ครับผมไม่รู้พี่ไม่รู้ครับพี่ไม่รู้อ่ะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวรอมันตื่นนี่ดูครับ ดูของแท้แล้วนะผมบอกแล้วว่าเป็นไงหันอีโง่หัน หัน
ไม่หัน
หัน หัน
ไม่คุ้นหน้าผู้หญิงเลย
ผมบอกแล้วนะครับว่าไอ้เปียกเนี่ยมันคุยกับคนอื่นด้วยนะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะรอไอ้เปียกตื่นแล้วก็คือไอ้เปียกตื่นตอนนี้ไอ้เปียกไม่ทำอะไรเลยไม่ทำคลิปเลยช่วงนี้ไม่ทำคลิปเลยนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไอ้เปียกตื่นมันก็จะมาลงตรงนี้ผมเปิดหลังบ้านไว้แล้วให้ดิวยืนนี้ดิวลองแอบดิเห็นไหม เห็นไหมก็คือดิวจะได้ยินแต่ว่าเปียกไม่เห็นดิวนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยหาที่ตั้งกล้องแบบสวยๆก่อนนะครับทุกคน
A few moments later.
พี่หลักเป็นGTA ป่ะ
โอ้โหเฮียตื่นมาเล่นแต่เกมมึงไม่ทำคลิปเลยเหรอ
สนุกสนุกมีสิ่งดีๆด้วย
เหรอ
เออ
มึงไม่ทำคลิปเหรอ
ฮะ
ไม่ทำคลิปเหรอ
ทำแล้วคลิปอะ
เหรอ
ทำไปแล้ว
อ่ะแล้ว คุยกับเขาอีกแล้วคุยกับน้องปอยอีกแล้วเหรอ
เอากูตายได้ไงเนี่ย เฮ้ยอย่าป่าดไปคุยเล่นน้องปอ พี่ไม่อยากได้น้องปอแล้วพี่อยากเรียกที่รักปอเลยได้ไหม ได้ใช่ไหมอยากไปแบบไปเปิดโรงแรมไหมในเกมอะพี่มีโรงแรมไหมเออพี่ว่าจะถามอยู่รถพี่สวยไหม รถพี่สวยไหม รถพี่สวยไหม ใช่เปล่า แต่หนูสวยกว่านะพี่บอกก่อน เฮ้ย
มึงขับรถเฮียอะไรของมึงเนี่ย
ฮะ
มึงขับรถเฮียอะไรของมึงเนี่ย
ไม่กูโชว์สาวไงโชว์สาว
แล้วโชว์อย่างเงี้ยนะ
เอ้ยสาวชอบ
สาวไม่ลงรถก็ดีแล้วนะ
โอ้โห อะไรนะไปซื้ออาหารเหรอ ไม่แต่พี่ว่าน้องๆปอน่าจะมีใจพี่แค่นั้นแหละ อะไรนะดิวเหรอ พี่ไม่ได้เป็นแฟนกันดิวอ่ะเป็นแค่พี่น้องกันคนรู้จักกันเฉย แต่พี่อยากเป็นแฟนหนูได้ไหม สักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ แล้วถ้าชีวิตจริงอย่างเงี้ยถ้าชีวิตจริงอ่ะ แบบมาหาพี่ได้ไหมพี่อยู่พัทยาพี่เลี้ยงทุกอย่างเลย แต่พี่จ่ายให้ทุกอย่างเลยค่าห้องค่าอาหารกินต่างๆอ่ะ กลับมาไหม ไม่แต่พี่ก็อยากแบบเอาตรงนะเว้ยพี่อยากคบกับหนูนะเว้ยแต่จะถามถึงเรื่องดิวเลยพี่ไม่ได้เป็นอะไรกับดิวพี่เป็นแค่แบบพี่น้องกันเฉยๆแต่พี่ชอบหนูอ่ะมีอย่างหนึ่งที่แบบ เราจะเป็นคู่ชีวิตกันได้อ่ะเปียกปออ่ะที่แบบเข้ากันได้เลยเปียกปอสองคนพออะไรอย่างเงี้ย
อืมหล่อคักไอ้เหี้ยหล่อจังเลย
เปียกปอสองคนพอได้ปะได้ปะ ได้เหรอเอางี้ พี่คิงไม่ว่าด้วยเดี๋ยวพี่บินไปหาได้ไหมถ้าโควิดซาซาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็บินได้แหละตอนเนี้ยพี่ไปหาโอเคปะ เดี๋ยวพี่บินไปหาร้อยเอ็ดได้เหรอ แบบเปิดห้องได้ปะเปิดห้องอยู่สองคนอะ ได้ปะ เฮ้ย ตอนนี้รถพังละรถพังละเดี๋ยวค่อยเดินคุยกันก่อนได้ไหม ไม่แต่ใจลึกๆพี่ก็รักหนูนะเว้ยพี่ไม่อยากแบบ ไม่อยากต้องการใครแล้วอะต้องการแค่หนูคนเดียวได้ปะไม่เราสองคนก็คุยมากัน2-3 เดือนแล้วเมื่อไหร่จะได้คบเลยก็ได้จะคุยกันแค่ไหนอะ พอเราคุยกันอะไม่ได้คบอะจบพี่น้องอะเราก็ต้องคบกันก่อนไง เผื่อวันหนึ่งรู้เลิกมาจะได้ขึ้นสถานะว่าแฟนเก่าไม่แต่ถ้าถามแบบ ถ้าถามเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็พอมีพี่มีเลยแหละ พี่ทำงานเก็บเงินตอนแรกพี่ไปบัญชีกับละเอ้ยเกือบ2-3 แสนนะ มีทองอีกทองในบ้านอีก2-3 เส้นแต่มันไม่ใช่เส้น1 บาท2 บาทนะเส้นละ3 บาท ถ้าหนูอยากได้พี่จะซื้อให้ไม่มีปัญหาหรอก แต่พี่อยากเจอหนูมากเลยเดี๋ยวพี่บินไปหาโอเคป่ะร้อยเอ็ดอ่ะเดี๋ยวพี่ไปกับพวกพี่หลังอะไรเงี้ย
กูไม่ไป กูไม่ไปเปียก
ไม่ต้องเอาเขามาเหรอ
กูไม่ไป
โอเคพี่ไปคนเดียวอะไรเขาบอกไม่ต้องการมึง
โอเคแล้วเรื่องกูจะไปบอกคนอื่นด้วย
บอกว่า
กูคุยกับสาวในจีที
อะไรครับกูไม่ได้คุยครับจะไปบอกนะโอเคไหม
บอก
เอางี้กูให้ค่าปิดปาก
ไม่
เอางี้จะบอกใคร
เออ บอก
เดี๋ยวกูให้ตังค์
มา
กูให้เนื้อหนึ่งก้อน
โอเคไม่บอก
สาระ
เออ
พูดแล้วนะ
เออ
โอเค ไม่แต่เซิร์ฟมันจะรีแล้วนะ แล้วสรุปมีใจพี่ไหม เอาง่ายร้อยเอ็ดอะ ร้อยเอ็ดอะแค่ปากซอย พี่พร้อมไปแค่นั้นแหละ พร้อมไหมล่ะ แล้วเดี๋ยวพี่บินไปหาเลยอะ อยากแบบอยากแว้นไหมอยากนั่ง125พี่ป่ะ125พี่เดิมๆแบบเพิ่มเติมคือแบบ ท่อดัง สนใจนั่งปะ ได้หมดเดี๋ยวพี่ยกไปเลยพี่โทรเรียกเดี๋ยวพี่โทรเรียกรถสไลด์เลย เดี๋ยวไปเลย สรุปพี่ไปหาได้ไหมนะขอสาระ เป็นใครวะ พี่อยากไปหาหนูว่าอยากแบบอยู่ห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยสนใจปะ พี่รู้ว่าหนูใจดีอยู่แล้วแหละ อะไรนะเล่นจีทีเหรอไม่แล้วเองอ่ะแล้วเองชื่ออะไรเนี่ย
ทำไรอะ
ฮะ
ทำอะไร
ไปถามชื่อเขาอยู่ไงเขาเล่นอยู่เกมกับแล้วนี่ไง
เล่นนานยัง
กับเพื่อนชื่อตอส
เล่นนานยัง
นานแล้ว
ไหนขอดูดิหน่อย
ฮะ
ขอดูดิหน่อยมีใครบ้าง
โอ้โห ไม่ได้มีใคร
เพิ่งเล่นเหรอ
อะไรนะ
ลงมาเล่นนานยัง
เล่นนานเลยพี่ไม่ได้เล่นพี่เล่นเฟซอยู่ เฮ้ยออกดีสัส
แล้วถามว่าลงมาเล่นนานยัง
นานแล้วไม่ได้เล่นไลฟ์เล่นเฟซอยู่ที่เพิ่งมันลงมาเล่นตะกี้นะ
อ้าวไหนบอกนานแล้วแล้วไหนบอกเพิ่งลงมาเล่นอ่ะสรุปมานานยังเนี่ย
พี่อยากกินข้าวไหมพี่
กินแล้ว
ถามพี่เปียกไม่มีหูเหรอ
ฮะ
ลงมาเล่นนานยัง
นานแล้วแต่ก็เล่นเฟซไม่ได้เล่นอะไรไง
เหรอ
พี่อยากกินข้าวปะ
กินข้าวที่ไหน
ไหนขอคุยกับคนชื่อปอหน่อย
หน้าปากซอย อะไรนะ
ขอคุยกับคนชื่อปอหน่อย
ป้อไหน
ไปร้อยเอ็ดไม่ใช่หรอ คุยกัน2-3 เดือนแล้วนี่ ขอครบแล้วนี่
ใครวะ ใครเนี่ยแกล้งพี่ปะเนี่ย
ใครชื่อปออ่ะเปิดดิสดิเข้าดิส
ดิสอะไรคอมพี่ไม่มีดิส
เข้าดิส
คอมพี่ไม่มีดิส
ลบทำไม
ลบเลยพี่ก็เลื่อนดูเฟซเลื่อนดูอะไรนี่แหละแล้วเราได้กินข้าว
ใครคือปอ
ปอกอะไรวะ มะละกอ
ใครคือปอ
ปอคือใครอ๋อไอ้นั่นไงมันเล่นเทกับพี่ตั้งนานแล้วเป็นผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
เออ พูดจริง ไปกินข้าวไหม
ตังเยอะเนาะจะซื้อทองให้เขาอะ ยืนอยู่ฟังตั้งนานแล้วไม่รู้หรอฟังตั้งแต่ลงมาแล้ว จะแก้ตัวอะไรอีก
พี่ยังไม่พูดอะไรเลย
แถจนหัวถลอกแล้วมั้ง คุยนานยัง
คุยอะไร
ไอคนชื่อปอพี่เปียกเลิกแถ
คือใคร พี่หลังผมเล่นGTAอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
นานไหมผมก็ไม่ได้คุยกับใครใช่ไหม
พี่หลังฟังนะหนูรู้ทุกอย่างก่อนถามหนูให้พี่พูดอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่
คือ
ใช่แบบนั้นแหละ
แบบไหนบอกเขาไปด้วยเดี๋ยวเขาก็เข้าใจผิด
แบบที่น้องเขาพูดอะ
แล้วตอแหลจะแถเพื่ออะไรก็หนูยืนฟังอยู่ตั้งนานอะทำไมต้องโก
วิกเตอร์สวยไหม
ทำไมต้องโกหกพี่เปียก
สวยไหมคันน่ะ
ทำไมต้องโกหก
จักได้เหรอเนาะ
หนูไม่ได้โง่นะอยู่ยืนฟังนานแล้วนะ คุยดีคุยต่อหน้าหนูบ้างดิ
คุยอะไรพี่ไม่ได้คุยไปฟังจากใครมาเดี๋ยวไปพูดอะไรเนี่ยเดี๋ยว
จะคุยแล้วหลังทำไม ก็หนูยืนฟังอยู่ตรงเนี้ย
ฟังอะไรพี่ก็ไม่ได้พูดอะไรเลย
หนูยืนฟังทุกอย่างอะ
ไม่ดิวพี่ว่าดิวมั่วดิวเขาหลอกพี่นั่นน่ะ
หนูยืนฟังอยู่ตรงนี้พี่เปียก
ฟังอะไรดิวพี่ไม่ได้มีใครเลยนะเว้ย
รู้มันเป็นแค่เกมแต่ทำไมต้องไปหาเขาต้องให้เขามาหาจะซื้อทองให้เขาอะไรขนาดนั้นน่ะ
เมื่อกี้พี่อัดคลิปแล้วนี่ไงพี่ stream อยู่พี่อัดคลิปในคอมไง
stream อะไรไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย โกหกทุกอย่างเลยเนาะ
พี่อยากดูดิของชอบพี่หลังไหม
ไม่รักษาน้ำใจกันบ้างเลยนะพี่เปียก
พี่รักษาอยู่แต่ไม่แต่มันคือมันไอ้นี่ไงพี่เขาเรียกว่าการแสดงเขาเรียกว่าการแบบโปรดิวเซอร์
ทีก่อนขอคบแล้วสัญญานั่นนั่นนี่นี่บอกแล้วไม่ทำนั่นนั่นนี่นี่ สันดานคนมันแก้ไม่เปลี่ยนจริงๆเนาะอยากคุยก็คุยไปเลยไม่ได้ว่า
พูดอะไรไม่ฟังนี่เธอเป็นคนยังไงเอาไงดี
เฮ้ยมึงก็วิ่งไปหาเขาดิ
กูต้องงอใช่ไหมนะ
เอาแล้วมึงทำผิดทำเหี้ยอะไร
ไม่มันแค่เกมเว้ยไปเดี๋ยวผมดูห้องก่อน
แค่เกมก็ไม่ควร
แต่คนนี้หลายกูไม่ชอบ วู้ปวดหัวว่ะ เดี๋ยวไม่ใช่ดูความพี่ก่อนเว้ย
ไม่ต้องมายุ่งพี่เปียกมันชัดขนาดนั้นจะตอแหลอะไรอีก
อะไรพี่ไม่ได้ชาร์จ
ไปคุยกับเขาต่อเลยอยากคุยก็คุย
ไม่ได้ชาร์จไป
อะไร
เดี๋ยวพี่ขอโทษพี่ขอโทษ พี่ขอโทษพี่ขอโทษเดี๋ยว